มาเร็วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย นายยังคือเป็นสัตว์ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัว สวัสดี And say hi to all my friends from around the world เป็นอย่างคือเหยียดหนาแบบนั้นวะ แม่บอกเข้าใจ โอ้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 ของเขาขวม ครับ
กองข้าวควม
กองเขาคว
แก่
ม
ไม่ใช่
เอาใครมาพ่อเอ๋มาพ่อเอ๋กินข้าวกับน้องวินไหมน้องวินสวัสดีครับเร็ว
ข้าว
ครับมา หมกหม้อพี่น้อง หมกหม้อปลา ปลาขาวสอยเมื่อวานนี่ถ้าพี่น้องทางพูนทางสองฝั่งเพิ่นได้มาหลาย ก็เลยสั่งมาให้ยายแพงอันเฮ็ดส้มปลาพี่น้องคะก็เลยบอกว่าโอ๊ยหมกหม้อนำแน่พอดีเพิ่นตำแจ่วของก็แล้ว เลิศเลิศ พี่น้องผู้ใดอยากได้แจ่วทักมาเด้อค่ะแจ่วปลาแดกแบบนี้เลยค่ะ มีขายนะคะ ติดไหมเราก็บอกแน่ งั้นบ่ติดก็อยากได้ไหม กินข้าวหรือยังนะเธอ จำปลาแดกน้ำอีกปะ ดีแล้วใช่ไหม แล้วก็ล่างเหรอคุณจ๋า
เฮ้ย
นั่งเนี่ย
นี่บาง
ปลาขาวสร้อย ก้างมันหลายจังหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าเขาใส่ผักใส่พริกหลายๆ เนี่ยบอกยายแพงทุบเปะทุบเปะบอกพริกใส่แบบนี้ มันจะเลิศ ต้องเลย ขายอยู่ขายอยู่นี่เด้นี่เด้
แม่
ครับ
ไข่ อร่อยไหม
อร่อยมาก
หนูจิก จิก แม่ จิกก็เองนะ
ทำอะไรนะ
จิกก็เอง
ติ๊กเกอร์อะไรอ๋อติ๊กเกอร์กระปุกแจ่วเหรอ เอ้า
จิกเอง
แม่พ่อเอกับพี่เกดไปติดแล้ว ติ๊กเกอร์ ต้องตีสติ๊กเกอร์หรอ ให้แบบลูกทุ่ง
เมีย
แจ่วร้านนี้เลิศพี่น้อง เบะ รสชาติดี ไปไหนมา
กินอะไรอ่ะ
หมกปลา
อร่อยมากเลย
มันแซ่บ
เฮ้ย เบียร์ เบียร์
เบียร์หยัง
อยากเล่น
เบียร์หยัง
บัก
อยากเล่นเกม
บัก บีบ้าง
เล่นแต่เกมเตี่ย ที่บ้านนะเล่นแต่เกมเตี่ย แม่บอกว่าไปดูแลผัก หดผักหลังบ้านให้แม่ ไม่ได้กินง่ายบ่ ผักแม่
อีกแล้ว ด้วยเจียว
มันจะได้กินง่ายบ่
ไม่
ครับ
ไม่
ก็บ่ไปดูแล เนี่ย ผักแม่ยังขาดแคลนอยู่นะ
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
อะไร
แกงปลา
แกงปลาไม่เผ็ดแต่ก้างเยอะครับลูก มันจะติดคอลูก ปลาอันนี้ไม่แนะนำให้ลูกกินนะครับ ก้างมันเยอะ จุ๊มนี่มันต้องตากแห้งๆ ไปทอดกรอบๆ นะพี่น้อง ก้างมันเยอะนะ เห็นไหม
ข้าวเยอะมาก
ดีมาก แต่ว่าข่อยก็มักแบบซอยหอยแห้วนี่
ได้แข็งแรง
กินเยอะๆ จะได้แข็งแรง สดน้ำ
เออ กุ๊ก
นี่ เนี่ย ของดีคือบักพริกกับหอมเห็นไหมคะ แล้วก็ฮะ เอาเนื้อมันนิดนึง นี่ จ้ำน้ำจักหน่อย จะหวานมันอย่างพี่น้อง ออนชอนชาติมากเลยเนาะ ต่อไป เนื้อน้อยๆ นะ เอาทีละเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีก้างเล็กก้างน้อยค่ะ แบบนี้ ผักหอม หอมกระเทียม บักพริก จ้ำน้ำครับ
เบื่อ
เบื่ออะไร
เบื่อ เบื่อ
เบื่อหยัง
อยากเล่นเกม
ชีวิตมึงนี่มีแต่เกมติ โอ้ บ่รู้พี่น้อง มื้ออื่นตลาดนัดพาไปหาเอาพี่น้องใหม่แหน่เด้อ เออ พาไปเอาลูก โอ้ เออ อย่าจำไม้แมงมา มันสิห่าง พาไปซื้อลูกใหม่แหน่เด้อยายแดง ไปรถไป เอาสีเขียวๆ เอาง่ายๆ นี่แบ่งเรียกซอยนี่เด้อ เออ หยุดอะไร
หยุดใช้ดอก
หยุดสต็อป สต็อปหยัง
อยู่บ้าน พรุ่งนี้แม่ไปโรงเรียน
ก็ลูกเว้ายากเนาะ
ไม่อยู่
ลูกเว้ายากเนาะ ครับ ครับ
อยู่นิ่งได้ปะ
ได้ ไป แซ่บพี่น้อง เนื้อมันน่ะ อร่อย แต่ปัญหาคือก้างมันเยอะอย่างเดียวนี่แหละ บ่มีหยัง มีแต่ก้างหลายนี่แหละ อ้อ ดีหมด ปลาขาวสร้อย เอาไปเฮ็ดปลาแดกสิฮะ ปลาขาวสร้อยเขาเอาเฮ็ดปลาแดกได้บ่ พี่น้อง ผู้ใดฮู้จัก บ่มีเคียงรีดก้างติวะ นักเรียนนักศึกษาเฮ็ดเคียงรีดก้างให้แม่แหน่เด้อลูกเด้อ แม่เฒ่าแล้ว <laughs> นักประดิษฐ์ ประดิษฐ์เคียงรีดก้างให้แม่แหน่ เนี่ย จั่งซี้ น้อยๆ นิดๆ เนี่ย เห็นบ่ รีดก้างออก แจ่วปลาแดกก็ขาย ปลาแดก ตำบักหุ่งก็ขาย อันไหนก็ขายก็ขายเก่าล่ะพี่น้อง แต่หนักบ่มีคนซื้อก็เลยบ่ได้ขายช่วงเนี้ย <laughs> มันจะมีคนซื้อบ่ <laughs> ถ้ามีคนซื้อก็อีกขาย อาหารพร้อม อุปกรณ์ในการแพ็คพร้อม คนขายพร้อม แต่ลูกค้าไม่พร้อมค่ะ มันสิขายได้ดื้อ <laughs> คันลูกค้าพร้อมกับแม่ค้าก็พร้อมเนาะ กลางหลาย แซ่บ อร่อย อร่อยมาก โอ้ พี่น้อง
นี่แหละผลของการเลี้ยงขนมจีนปีใหม่
อะไร ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย
ได้ของเก่าคืนไหม
ไม่เกี่ยว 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 ไม่เกี่ยว
นิดนึง
บ่
นิดนึงนะ
เลี้ยงกันย้อนว่าอยากกินขึ้นละ ชอบมันคลิปน่ะ เอาเลยค่ะ